โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมยินดีต้อนรับสู่รายการ Victorycast นั่นเอง รายการนั้นให้คุณเรียนรู้สิ่งพ้องเรากับผม Victorycast นั่นเอง เกมนั้นกำลังรับชมตอนนี้คือเกม Minecraft นั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้ในเกม Minecraft นั่นเองนะผมอยู่ใน Minecraft Hardcore part ที่ 3 นั่นเองนะครับผมซึ่งหลังจาก part ที่แล้วนะผมที่เราเนี่ยได้ทำการไปหาเกาะใหม่เจอนะครับผมซึ่งตอนนี้เรามี iron อยู่เท่าไหร่ครับโอเคเรามี iron อยู่12ก้อนนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการ craft ของกันก่อนนะครับผมซึ่งสิ่งที่ผมอยากได้ที่สุดก็ดาบใช่ไหมแต่ว่าเอ๊ะดาบเรา craft ไปหรือยัง ดาบเรามีแล้วนะครับผมต่อไปก็เป็นในส่วนของ pickaxe นะครับผมเราอยากได้ pickaxe มาก เราจะได้ไปขุดในส่วนของพวก diamond กันนะครับผมคุณผู้ชมครับผมเราได้ pickaxe แล้วต่อไปเราก็ต้องเอาในส่วนของขวานนะครับผมเพราะเดี๋ยวเราไปเกาะใหม่กันเราก็ต้องทำการตัดไม้กันยกใหญ่เลยทีเดียวนะครับผมซึ่งของที่นี่เราจะไม่ทำการย้ายไปนะผมถือว่าตรงนี้เป็น safe house ของเราอีกอันนึงเลยละกันเนาะ เอาของที่เท่าที่จะจำเป็นนะผมของเท่าที่จะจำเป็นก็อาหารนะผมโคล่านะผม แล้วก็ในส่วนของ stone นะครับผม แล้วก็ stone นั่นแหละนะผมแล้วก็กล่อง craft ที่นี่เราก็ทิ้งไว้นะครับผม แล้วก็เหลือในส่วนของพวกนี้ถือว่าไว้ที่นี่แล้วกันเนาะ แล้วก็ดินไม่ต้องไปเนี่ยเหลือประมาณนี้ไว้นะครับผมแล้วก็เตาผิงไม่ต้องก็ได้เดี๋ยวเตาผิงเราทำการไป craft ที่นู่นเลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวตอนนี้เราทำการ craft เรือก่อนนะครับผม โอเคเราได้เรือแล้วต่อไปเราก็ต้อง craft ในส่วนของเตาผิงก่อนนะครับผม craft เตาผิงทิ้งไว้นะครับผมเพราะเดี๋ยวเราไปโลกใหม่แล้วเราก็ต้องทำการ craft เตาผิงอยู่ดีนะครับผมโอเคเหลือแค่นี้ไว้นะครับผมไปกันเลย โอเคอุ๊บ ผมสัญญาว่าผมจะไม่ทำทางขึ้นลงบ้านแบบนี้นะครับผม อุ๊ยแหลก เราต้องไปทางนู้นใช่ไหมครับโอเค จุ๊บ ไปเลยนะผมเดี๋ยวเราทำเรือพังเลยก็ได้เนาะเดี๋ยวเราลองไปสำรวจดูก่อนนะผมว่าใกล้ๆนะตรงด้านหน้าเราเนี่ยมันจะมีแบบ หลุมแบบนี้มั่งหรือเปล่านะผมเราได้ไปสร้างอยู่ตรงนั้นเลยนะผมว่าตรงนี้ผมคิดว่าตรงนี้ต้นไม้ยังไม่ค่อยเยอะนะผมคุณผู้ชมเฮ้ย โอ้โหเราลืมเอาเตียงมาคุณผู้ชม อย่าพึ่งนะอย่าพึ่ง เอ้ยเราก็เลี้ยวกลับกันสิ เลี้ยวกลับนะผมเดี๋ยวเราต้องไปเอาเตียงนะผมอุ้ยติดสปีกด้วย โอ้พลาดได้ไงเนี่ยเอาของทิ้งไว้หมดเลยแต่ลืมเตียงนะผมแล้วอย่างนี้เราจะ นอนยังไงกันล่ะใช่ไหมคุณผู้ชม โอเคตอนนี้ผมคาดว่าน่าจะเช้านะผมน่าจะต่อจากเมื่อวานนะครับผมเพราะว่าผมไม่ได้เข้ามาดูอะไรเลยนะผมปล่อยทิ้งไว้แบบนี้อยู่แล้ว ปึ๊บโอเคหวังว่าเรือคงไม่ไปไหนนะครับผม หวังว่าออกมาเรือคงอยู่นะ ไม่ใช่ว่าพอเรา ไม่อยู่เฝ้าเรือปุ๊บแล้วเรือวิ่งหนีเราอันนี้ไม่เอานะ โอเค เรียบร้อยครับผม ลืมของสำคัญได้ไงเนี่ยเตียงนอน ช่างคิดได้นะครับคุณผู้ชม ตรงนู้นเราก็ไม่รู้กันว่าจะมีสัตว์เลี้ยงอยู่สักเท่าไหร่นะครับผม โอเคอุ้ยต้นไม้ที่เราสร้างโตแล้วคุณผู้ชมโหเสียใจยังสุดซึ้งอ่ะไม่เป็นไรไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวเราจะกลับมาที่เดิมนะครับผมบ๊ายบายบ๊ายบายเกาะใหม่โอ้โหแล้วต้อนรับเกาะเอ้ยต้อนบ๊ายบายบ๊ายบายเกาะเก่าต้อนรับเกาะใหม่โอเค ครับผมเดี๋ยวเรารู้สึกว่าตรงนี้เราเจอแล้วใช่ไหมที่มันเป็น ช่องแคบๆนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูกัน เบรกเบรก ไหลลงไปเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ยพูดเราเล่น หูลงมาเจอ ดีเลยคุณผู้ชมลงมาเราก็เจอในส่วนของ iron เลยนะครับผม โอเค ไหนๆลงมาแล้วก็จัดเลยแล้วกัน ตอนนี้ไม้เรายังพอมีใช่ไหมผมไม่งั้นเดี๋ยวเราไปหาหลุมก่อนนะแต่ว่าตอนนี้เราคุมในส่วนของ iron ก่อนโอเคเรียบร้อย จะขึ้นยังไงวะเนี่ยอึ๊บอึ๊บเฮ้ยรู้สึกว่าเมื่อกี้ผมคิดว่าผมเห็นท้องฟ้ามันใกล้จะริบหรี่แล้วนะคุณผู้ชม ใช่ป่ะโอ้โหตายแล้ว ผมว่าเราตรงนี้ก่อนเลยไหมว่าตรงนี้มันใกล้ที่สุดใกล้เราที่สุดแล้วอะ หรือจะไปดูตรงอื่นก่อนนะผมเดี๋ยวเราดูก่อน เผื่อจะมีตรงอื่นบ้างอ้าวมีแกะด้วยคุณผู้ชมโอ้โหเลิศนะผมแปลว่าเราใกล้สิ่งมีชีวิตนะผมใกล้ๆแถวๆนี้ รู้สึกตรงนี้จะไม่ค่อยมีหลุมมีบ่อเลยเนาะงั้นตรงนั้นก็ได้ไม่เป็นไรนะผมว่ารู้สึกตอนนี้มันจะมืดแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราตรงนั้นไปก่อน เอาแบบเขาเรียกว่าชั่วคราวนะครับผมแต่ว่าตรงนู้นเป็นจุด safe house ของเราเป็นจุดแรกเลยนะครับผม โอเคท้องฟ้ายังมืดนะ อุ้ยเหลือครับโอ้โหมาถึงก็เจอในส่วนของโคล่าเลยนะครับผมปั๊ม EXP ได้สบายโอ้โห EXP เยอะเยอะจัดเยอะจัดโอเคเดี๋ยวมาถึงเดี๋ยวเราทำการเอาไม้ออกมาก่อนแล้วกันเนาะว่าเดี๋ยวเราต้องทำเป็นในส่วนของ safe house ก่อนนะครับผม มันจะเรียกว่า safe house ได้ปะล่ะหรือว่าชั่วคราวดี safe house ไปเลยแล้วกันถือว่าเป็น safe house จุดที่2ไปเลยนะครับผมคุณผู้ชม เอ้ามันเกิดอะไรขึ้น โอเค ครับผมตรงนี้เดี๋ยวเราปิดก่อน เดี๋ยวมีผู้ไม่หวังดีมาอีกนะครับผม ทรายเราเหลือเท่าไหร่ครับผมทรายเราไม่ได้มาเลยใช่ไหม โอเคครับผมผมกะว่าผมจะทำเป็นกระจกตรงนี้เลยนะครับผมแต่ว่าทรายไม่เอามาก็ไม่เป็นไรนะผมเพราะตอนนี้เราก็ไม่มีพวกที่ขุดทรายด้วยใช่ไหม ผู้ขุดทรายก็ไม่มีนะครับผม โอเคประตูบ้านก็ไม่มีคือไม่ได้เอาอะไรมาเลยจริงๆนะคุณผู้ชมคือแบบสันโดษมากอะนะตอนนี้ ไม่เป็นไรใช้มือไปก่อนแล้วกันเนาะ เอาสักเท่าไหร่ดี เอาจนเกือบมืดแล้วกันเนาะ โอ้ใกล้แล้วแหละ เร็ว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 เราต้องการกระจก เราต้องการกระจก ได้ไหร่ละโอ้12เยอะเลยนะคุณผู้ชม โอเค เรียบร้อยครับผม ต่อไปเราต้องปักไฟก่อนนะผม ไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อนเรามา ปักตรงนี้เลย ว้าว โอ้ ด้านในนี้เป็นแม่น้ำเลยนะคุณผู้ชม อู้ชิบเหง โอ้ อย่างน้อยเราก็มีในส่วนของโคล่าเนาะ เพราะว่าเราทำโคล่าหายไปแล้วรอบนึงนะผม เดี๋ยวเราขอคิดก่อนว่าเราจะตั้งกล่องคาไว้ตรงนี้แล้วกันนะผม เดี๋ยวเราต้องทำการคราฟประตูก่อน ประตูนี้เราใช้ประตูเหล็กไปเลยแล้วกันเนาะคุณผู้ชม อุ้ยเดี๋ยวก่อน ประตูเหล็กมันก็ไอ้นี่สิ เราไม่ได้ทำที่เหยียบ ที่เหยียบนี่ทำยังไงคุณผู้ชมงี้ปะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่ผมทำอะไรไว้เนี่ย เรามีตารางครับ โอเค เดี๋ยวช่างมันก่อน ตอนนี้เราทำประตูไม้ไปก่อนแล้วกันเนาะ ง่ายดี อ้าว นี่มันทรายนี่ว่ะ อ้าว นี่ผมเพ้อมากเลยนะ โอเค เรียบร้อยครับผม เราได้ประตูมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอ้โห มืด แป๊บเดียวเองคุณผู้ชม วับ เดี๋ยวตรงนี้ ตรงนี้ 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 ตรงนี้ไม้ไปก่อนแล้วกันเนาะ ไม้กั้นไปก่อน ไม้กั้นไปก่อน ไม่งั้น ถ้าเกิดเราเปิดอย่างนี้เดี๋ยว สเกเลตันมาแน่นอนนะครับผม ต่อไปเราก็จะทำในส่วนของทราย เราก็ต้องเอาในส่วนของเตาผิงมานะครับผม ทรายนี่ทำยังไงนะ นี่ใช่ไหม โอเค นะครับผม ระหว่างรอ โอ้ย เราเตาผิงอันเดียวใช่ไหม นี่ระหว่างรอเราก็ทำการขุดในส่วนของเจ้าโคล่าไปก่อนละกันนะครับผม โอ้โห โคล่าเยอะมากคุณผู้ชม โอ้โห มาเป็นแม่น้ำเลย เดี๋ยวก่อนนะ โอเค เดี๋ยวเราต้องปิดทานน้ำก่อนนะฮะ โอเค ปึ๊บ โอเค โอ้โห ปั๊ม EXP ได้แบบสบายมากครับคุณผู้ชม โอเค โอ้โห ได้เยอะมากครับ นี่ความจริงเราทำเป็นแบบถ้ำด้านล่างเลยก็ยังได้เนี่ย เพราะว่าตรงนี้มันถือว่าเป็นจุด มันไม่ได้กึ่งมุมอับอะ เขาเรียกว่าไง คือแบบมันอยู่ใต้ภูเขาอะผม มันไม่น่าจะมีทางประตูใต้ภูเขาจริงไหม แต่ว่าด้านนอกนี่เราปักไฟแล้วหรือเปล่า ถ้าเกิดยังแล้วเราได้เอาไปปัก ชวบ เรียบร้อยครับ ต่อไป อุ้ย ผมรำคาญไอ้ตรงนี้มากเลย เดี๋ยวเราต้องทำพั่วนะฮะ อันนี้ดาบ ทำพั่วไหนๆเรามีในส่วนของไอรอน แล้วก็ทำของไอรอนให้หมดนะครับผม โอเค โอเค เมื่อกี้ที่ผมพูดไว้ว่าผมสัญญาจะทำทางลงบ้านที่มันดีกว่านี้นะครับผม แล้วตรงนี้เราจะปูด้วยอะไรล่ะ ก็ stone ไปเหมือนเดิมแล้วกันเนาะ โอเคครับ โอ้ จะวางไงดี ปึ๊บ ตรงนี้ก็ต้องเจาะออก โอเค อุ้ย ก็เริ่มเป็นบ้านแล้วแหละนะ แต่ว่าเราต้องทำตรงนี้ให้มันเรียบกว่านี้หน่อยนะฮะ โอเค อึ๊บ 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 เราจะให้น้ำมันอยู่อย่างนี้ตลอดเลยไหมคุณผู้ชม หรือว่าเราจะถมไปเลย <laughs> ใช้คำว่าถมเลยเนาะ หรือว่าเราจะทำการปูมันไปเลย นะผม แต่ผมว่าไว้อย่างนี้ก็ได้เนาะ ถือว่าเป็น ก็โอเคอะ หรือว่าเราจะเหลือทานน้ำไว้สัก เอ้ย เหลือบ่อน้ำไว้ให้สักนิดนึง เช่นแบบด้านหลังตรงนั้นแล้วกันนะ นะผม แล้วแต่นะ แต่ว่าตอนนี้เราขอทำทางลงบ้านให้มันดีกว่านี้หน่อยนะฮะ โอเค อย่างที่เราได้พูดไว้ว่าเราจะทำให้มันดีกว่านี้ โอเค จัดไป เพราะตอนนี้ค่ำคืนนี้ก็ถือว่ายืดยาวมากนะผม เพราะว่าเราได้บ้านใหม่มันก็ต้องทำอะไรแบบใหม่ๆนะฮะ โอเค เหลือช่องไว้แบบนี้ เอ้า เอ้า ไฟ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค เหลือไปสักประมาณนี้แล้วกันเนาะคุณผู้ชม ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นแหล่งน้ำ โอ้ย ตรงนี้เราต้องวางยังไงเนี่ย โอเค ช่างมัน แต่ว่าเราต้องมีทางขึ้นทางลงนะครับ เรียบร้อยคุณผู้ชม นะผม โอเค โอ้ เริ่มสวยละ เริ่มสวย แค่นี้ก็เริ่มพอใจแล้วนะผม ตอนนี้เราได้กระจกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผม ต่อไปเราก็ต้องทำการทุบไม้ออกนะผม แวบ เอา ไม่เป็นไร แวบ แวบ โอ้ย ตรงนี้ไม่ค่อยมีนะ ผมว่า เพราะตรงนี้มันใกล้ต้นไม้ แหม มันจะโหดถึงขั้นมาอยู่ข้างต้นไม้อย่างนี้เลยเหรอ นะผม โอเค เดี๋ยวตรงนี้เราจะเจาะออกนะ เจาะออก ต้องทำแบบที่มองให้มันดีกว่านี้หน่อย ปึ๊บ โอเค ชวบ อุ้ย ด้านบน ตายละ วับ โอเค อย่าเพิ่งมา อย่าเพิ่งมา แล้วตรงนี้เราก็ทำการทุบออกครับผม จะได้แบบเป็น2ช่องเลย มันจะได้แบบโอเค โอเคหน่อยนะผม โอเค ถือว่าก็เป็น safe house เลยนะ ครับผม แต่ตอนนี้เราอยากปลูกผักมาก แต่ว่าผักเราไม่มีนะ โอเคครับผมตอนเมื่อสักครู่นี้เราได้ทำการเจอแกะแล้วนะผมแต่ว่าเราไม่ทราบว่าเราจะเจอแบบพวกหมูหรือว่าวัวอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับผมอันนี้ก็ต้องหากันอีกทีนึงนะครับผม เมื่อกี้ผมจะทำแล้วอ๋อทำกล่องใช่ไหมโอ้ไม้ไม่พอ โอ้ ไม้ไม่พอคุณผู้ชม โอ้ไม้ขาด ไม้ขาดตลาดนะครับผมไม้ขาดตลาดเหรอ ไม่เป็นไร <laughs> ทุบตรงนี้ก่อนเพิ่งวางไปเมื่อกี้ทุบแล้ว วับ แล้วก็เอา stone วางโอเคได้อยู่ เดี๋ยวเราต้องทำในส่วนของกล่องนะฮะ ปึ๊บเรียบร้อย ปึ๊บ สิ่งที่เราจะเก็บไว้ครับผมก็คือ กระจกนะครับผมไอของพวกนี้ต้องอยู่ไว้ iron นะผม stick ดินไปนะผมแล้วก็ coal ไปนะผมเอ้ยไม่ใช่ stone นะครับผมแล้วก็เนื้อเดี๋ยวเราเผาเลยนะผมแล้วก็ torch นะผมแล้วก็โคล่านี่น่าจะอยู่เยอะอยู่นะในส่วนของตรงนั้นนะผมเตียงนอนนะผมเตียงนอน เตียงนอนก็นอนได้เลยนะตอนนี้เอาจริงๆแล้วนะผม แต่ผมทำที่นอนที่มัน perfect มากกว่านี้หน่อยนะครับผม เช่นเราปูมาเป็นแบบนี้ โอเค นะเดี๋ยวตรงส่วนที่เหลือน้ำเดี๋ยวเราค่อยว่ากันแต่ว่าตอนนี้เราขอพักผ่อนนะผม ปึ๊บเรียบร้อยโอ้โห ไปเดี๋ยวเราได้ออกไปผจญภัยกันผมว่ามันจะมีตรงไหนมั่งที่แบบเราสามารถ หาได้นะผมตอนนี้ โคล่าเหลือใช่ไหมโอเคโคล่าเหลือก็ในส่วนของเนื้อไปแล้วกันเนาะ โอเคผมมาเดี๋ยวเราออกไปดูกันนะผมว่าข้างนอกนี้มันจะมีอะไรมั่งนะผมเราเตรียม torch ก่อน เพราะเราต้องใช้ torch ด้วยเดี๋ยวเผื่อเจออุโมงค์อย่างนี้เราจะได้แบบเข้าไป ทำงานได้อย่างถี่ถ้วนนะครับผม ว้าวนะครับผมตอนอุ้ย อู้ซอมบี้อ้าว โอ้โหได้ EXP เฉยนะผมอ๋อตรงนี้โอ้ โอเคเลยคุณผู้ชม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราต้อง เฮ้ย What is it อุ้ย What is it โอ้โหมีลูกมันด้วยนะคุณผู้ชม ดีนะที่เราแบบยังทันเห็นนะผมเดี๋ยวเราปักไฟอย่างนี้ถ้าเกิดเราปักไฟแบบนี้แสดงว่าเราเจอในส่วนของ จุด ที่ขุดนะครับผมหรือว่าพวก ภูเขาอะไรประมาณนี้นั่นเองนะผมโหเราเจอในส่วนของไอรอนเยอะเลยนะครับผม ว้าว ทำที่ลงที่มันดีกว่านี้หน่อย โอเคเรียบร้อยนะครับผม ว้าว อึ๊บ เอาลงมาสิ อึ๊บ โอเค เรียบร้อยครับ ว้าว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  คุณผู้ชมได้ยินเสียงเหมือนผมใช่ไหมผม แต่ ผมว่ามันเริ่มไม่เข้าท่าแล้วแหละผมถ้าเกิดเราลงไปเนี่ย ฮัลโหล โอ้ พระเจ้า มีทางแยกครับ เราขึ้นบนก่อน หูขึ้นบน อ๋อ ดีนะขึ้นบนมันยังมีแบบทางออกอะไรอย่างงี้นะผม นี่ออกมาไหนเนี่ย เฮ้ย ตรงนู้นน่าจะเป็นแม่น้ำใช่ไหมเมื่อกี้ผมเห็นแม่น้ำอยู่นะครับผม ส่วนลงล่างนั้นไปคงจะไม่มีอะไรนะคุณผู้ชม โอเค อันนี้เป็นทานแม่น้ำเฉยๆ ดูจากสภาพแล้วก็ไม่น่าจะเจออะไรนะ รูปลักษณ์ภายนอกนะครับผม โอเค เราขึ้นมาก่อนละกัน เพราะตอนนี้เราได้ในส่วนของไอรอนมา เพิ่มขึ้นนะครับผม เราไปกลับไปจัดการเลย เอ้า โอเคครับผม ไอรอนจัดไป ชึบ โอเคผมเดี๋ยวเราไปกันต่อผมว่ามันจะมีอะไรให้เราได้ทำการค้นหาอีกเกี่ยวกับแร่นะฮะ วู้ แล้วผมโอ้โหมันเป็นโลกกว้างมากคุณผู้ชม แล้วตอนนี้เราก็มีแกะด้วยนะครับผม แกะนี่อาหารของแกะ เอ้ยเมื่อกี้ที่เราพูดว่าเราจะทำการไอ้นี่ใช่ไหม ทำการปลูก โอ้ผมอยากปลูกมาก อ๋อเราเจอซีดแล้วครับ เจอ2อันแล้ว ซีด เจอซีด เจอซีด 3 4 5 ใช่หรือเปล่าวะเนี่ย นับมั่วแล้ว เราอยากปลูกต้นไม้มากครับ โอเค ไม่เอาต้นไม้แบบนี้ผมไม่เอา <laughs> ไม่เอาไปปลูก มันไม่โอเคอะ ปลูกแล้วไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะคุณผู้ชม โอเค โอ้ยได้เยอะแล้ว ได้แหละ โอ้10นะครับผม10 ตอนนี้ท้องฟ้ายังไม่ตรงกลางหัวเรานะครับผม จำไว้ก่อน จำบ้านไว้ก่อนนะครับผม โอ้ ตอนนี้เรา ว้าว อู้ แหลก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  คุณผู้ชมเราเจอต้นไม้เขียวกระจี เขียวกระจีนะผม ที่มันไม่ใช่ต้นไม้แก่แบบนี้นะผม แสดงว่าฝั่งนู้นต้องมีอะไรรอเราอยู่แน่เลยนะผม โอเคนะผม ตอนนี้ก็ได้รู้แล้วว่าฝั่งนู้นเป็นพวกต้นไม้เขียวกระจีก็น่าจะมีแบบพวกสิ่งที่มันดีมากกว่านี้นะผม ดีกว่าที่เราอยู่นะตอนนี้ เพราะตอนนี้มันเป็นเหมือนเกาะร้างอะตรงเนี้ยเอาจริงๆ คือมันไม่ค่อยมีอะไรเลยนะผม ตรงนู้นก็จะเป็นในส่วนของต้นไม้เขียวกระจีนะผมที่อุดมสมบูรณ์นะผม ส่วนด้านข้างเราก็จะเป็นในส่วนของทะเลทรายนะผม ส่วนด้านหลังเราเนี่ยจะเป็นแม่น้ำนะผม แล้วก็เกาะเก่าที่เราได้ทำการกลับ เอ้ย เพิ่งมานั่นเองนะครับผม โอเค ด้านบนนั้นคงไม่มีอะไรนะคุณผู้ชมเนาะ ลองขึ้นไปดูเผื่อด้านบนนี้อาจจะเห็นอะไรแบบ รูปลักษณ์ภายนอกอะไรประมาณนี้ อึ๊บ อึ๊บ เมื่อกี้เราบอกว่าเราอยากได้ต้นไม้ใช่ไหมฮะ งั้นเดี๋ยวเราตัดด้านบนนี้แล้วกันเนาะ ว้าว แปลว่าด้านนอกตรงนู้นน่าจะโอเคกว่านะผม ถ้าเกิดเราไปด้านหลังนี้ผมเกรงว่าจะไม่เจออะไรนะ <laughs> คุณผู้ชม ไม่เจออะไรเลยนะ ดูจากสภาพนี้แล้วนะผม โอเค เราได้ เอ้ย นี่มันไม่ใช่ไม้ธรรมดาเลยนะคุณผู้ชม มันคือต้นไม้พันธุ์พิเศษซะด้วย นะฮะ มันไม่ใช่ไม้ที่แบบเราใช้กันปกติเนาะ เรียบร้อยนะผม เฮ้ย เราได้อะไรอ่ะ อ๋อ เราได้ต้นไม้มาด้วย แล้วผมจะไปทำยังไงอ่ะ คือปลูกเหรอ ได้ เดี๋ยวเราปลูกทดแทนให้ โอเค โอ้โห ต้นนี้มันสูงมากคุณผู้ชม มันสูงกว่าต้นไม้ปกติอ่ะ ตอนนี้เราได้มาเท่าไหร่ เราได้มา14ครับผม ด้านหลังเรานี่แล้วกัน เราได้ไม่ยากครับผมว่า อุ้ย อุ้ย โอ้โห เล่นกันแรงมากๆนะฮะ ว้าว เฮ้ย นั่นมัน อุโมงค์หรือเปล่าคุณผู้ชม เมื่อกี้ผมเห็นอยู่ ตรงนั้นนะฮะ โอเค หาทางลงที่มันโอเคหน่อยนะ ลงไปเดี๋ยวเลือดลดเหมือนเมื่อกี้อีก งอมงอมงอม โอเคนะผม เราต้องเอาไฟออกมาซะแล้ว จุกรู ฮัลโหล ฮัลโหล อ้าว เรามีที่ขุดนี่หว่า โอ้โห ไม่มีอะไรเลยคุณผู้ชม ไปไป ช่าง ปล่อยให้มันล้างไปแบบนี้แหละดีแล้วคุณผู้ชม โอเคแล้วผมก็สำหรับ part 3ก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะผม ก็ตอนนี้เราก็ได้เริ่มสำรวจ อุ้ยเชี่ย <gasps> ตอนนี้เราก็โอเคครับผมเริ่มได้สำรวจนะผมว่าเกาะใหม่ของเรานี่เป็นยังไงนะผม แล้วจุดหมายต่อไปของเราที่ผมคิดไว้ก็เราน่าจะไปทางต้นตรงนู้นเนาะที่เป็นต้นไม้เขียวขจีเพราะผมคิดว่ามันน่าจะอุดมสมบูรณ์และมีเนื้อมีหนังมากกว่านี้นะผมเพราะว่าแกะมันไม่ค่อยมีอะไรเลยนะผมก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ละกันนะครับผมสวัสดีครับ